ล่าสุดพี่น้องสำหรับอาจารย์เอจักรพรรดิผู้บริหารหมอลำเสียงอีสานได้ออกมาประกาศกฎเหล็กสำหรับปีนี้แล้วกับปีต่อๆไปแล้วพี่น้องสำหรับศิลปินของหมอลำเสียงอีสานดื่มหน้าเวทีปลดออกสถานเดียวว่าสั่นแต่ว่าก่อนสิไปหนามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องสวัสดีค่ะสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพอกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิมพอให้คำผานจ้าว่าไปถึงน้ำตัวใดพี่น้องบ่ท่านได้มาอยู่บ่ท่านได้สอดอยู่ไปตั้งแต่มื้อเช้านี่ ล่าสุดพี่น้องทางด้านเพจดังหมอลำสตอรี่หรือว่าคุณโอ๊ตนี่ล่ะเพิ่นได้มีการออกมาตีแผ่เกี่ยวกับเรื่องราวนี้พี่น้องสำหรับอาจารย์เอจักรพรรดิผู้บริหารหมอลำเสียงอีสานว่าจังใดติพี่น้องเอจักรพรรดิยื่นคำขาดดื่มหน้าเวทีปลดออกเพิ่นว่าพร้อมปรับฐานทำบริษัทเสื่อมเสียชื่อเสียงเรียกได้ว่ายิ่งใกล้เปิดฤดูกาลยิ่งเข้มข้นสำหรับวงการหมอลำบ้านเราเพิ่นว่าซึ่งอีกหนึ่งวงที่น่าจับตามองในฤดูกาลนี้นั่นก็คือทีมงานเสียงอีสานที่บริหารงานโดยเอจักรพรรดิฤดูกาลนี้ทุ่มสุดไม่มีกั๊กเพิ่นว่าแฟนๆจะได้ชมความอลังการแบบขั้นสุดแน่นอนล่าสุดอาจารย์เอจักรพรรดิประกาศกฎเหล็กของการเดินสายในฤดูกาลปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้ห้ามศิลปินทุกคนรับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หน้าเวที ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากไม่ปฏิบัติตามปลดออกจากทีมงานทันทีโดยไม่มีการเรียกตักเตือนและจะมีการชดใช้ค่าเสียหาย เพราะทำให้ภาพลักษณ์บริษัทเสื่อมเสียเรียกได้ว่าเป็นกฎเหล็กและกฎที่ถือได้ว่าหลายวงก็ใช้กฎเดียวกันเพราะเคยมีเหตุการณ์ที่ศิลปินดื่มจนขาดสติไม่สามารถทำงานได้ซึ่งจะสร้างความเสียหายแก่องค์กรอย่างมากว่าสั่น แฮชแท็กเสียงอีสาน แฮชแท็กนกน้อยอุไรพรนั่นก็คือหมอลำสตอรี่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นได้เว้าเกี่ยวกับเรื่องราวนี้กฎเหล็กปีนี้ของหมอลำเสียงอีสานมาแต่ใสพ่อใหญ่คำผาน
หืม
มาแต่ใส
ไปอันมุ่งอันอ้อมคอกงัวซอยเพิ่น
ไป อ้อมคอกงัวซอยเพิ่น
แม่น
คือกลับมาสภาพนี้บัดนี้นี่
สวัสดีครับ
คือกลับมาสภาพนี้
หืม
คือกลับมาสภาพนี้
เอาก็กินข้าวกินหยังกันก็ธรรมดาละมีแก่มีหยังก็ได้เฮ้ย
โอ้ยนี่ล่ะเห็นบ่ล่าสุดอาจารย์เอจักรพรรดิผู้บริหารหมอลำเสียงอีสานเพิ่นออกมาเว้าแล้วสำหรับกฎเหล็กปีนี้ของหมอลำเสียงอีสานเมาปรับดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปลดออกสถานเดียว
อืม โอ้อาจารย์เอ
แมน
อาจารย์เออนุชาติอัลฟาปิน
เออนุชาจังไดเออนุชาเนี่ยเพิ่นเป็นหมอลำซิ่งอาจารย์เอจักรพรรดิเป็น ซี อี โอ หมอลำเสียงอีสานร่วมกับคุณแม่นกน้อยอุไรพร
โอ
เคลี้ยร์บ่นี่
เคลียร์เคลียร์
เคลียร์บ่ถ้าบ่เคลียร์สิให้ฟังเพิ่นเว้า
อืมอืม
อ่าไปฟังเพิ่นเว้าจักหน่อยเพิ่นว่าจังไดสำหรับอาจารย์เอจักรพรรดิเนาะพี่น้องเนาะ
แฟนคลับของศิลปินคณะหมอลำคณะเสียงอีสาน อาจารย์ขอประกาศให้ทราบว่า ตั้งแต่ฤดูกาลนี้เป็นต้นไปนะครับในทุกโชว์ทุกงานหากทุกคนรักศิลปินนะครับขอความร่วมมือไม่เอาแอลกอฮอล์ไม่ว่าจะเป็นเบียร์เป็นเหล้ามาให้ศิลปินทั้งหน้าเวทีขณะการแสดงหรือหลังเวทีก็ตามเพราะกฎของเราคือหากดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงระหว่างที่ทำงานอยู่ไม่มีการเตือนออกจากการเป็นศิลปินและปลดจากการทำงานทันทีและต้องชดเชยในการที่ทำให้บริษัทภาพลักษณ์เสียหายด้วย
โอ้เป็นจั่งซั้นดอกติ
เก็ตไปนี่
เออ
เก็ตไป
แต่ว่าผู้ไปเบิ่งก็กินได้คือกันเนาะ
เอาผู้ไปเบิ่งเพิ่นก็ห้ามบ่ได้ล่ะพ่อใหญ่คำผานแต่ว่าเพิ่นก็สิมีงานแต่ละงานเพิ่นก็สิมีขึ้นอยู่กับผู้จัดผู้จ้างเนาะว่าสามารถนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อ่าจากข้างนอกอีหยังก็เป็นเรื่องของเพิ่นล่ะแต่สำหรับศิลปินหรือว่าทีมงานหมอลำเสียงอีสานก็คือไม่ให้มีการดื่มบ่ว่าสิเป็นด้านหน้าเวทีด้านหลังเวทีรักศิลปินชื่นชอบศิลปินอย่าสะเอาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไปยืนหน้าเวทีให้กับศิลปิน
อืม อืม อืมอืม
ไปหลังฮ้านก็บ่ได้จังซี่แหม
เอาบ่ เห็นเส้นเป็นตาบ่ห่าวเนาะให้แก้จักเป๊กก็ได้บ่นี่
บ่ได้
บ่ได้คือกัน
บ่ได้คือว่าปลดออกสถานเดียว
เออ
นอกจากปลดออกแล้วยังมีการปรับฐานทำให้บริษัทเสื่อมเสียชื่อเสียง
บ่กินเหล้า
เพราะว่าตอนนี้หมอลำเสียงอีสานเพิ่นเป็นในรูปแบบของบริษัทแล้วเรียกว่าการจัดการระบบงานของเพิ่นเป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอนจังซี่แหม
อืม แม่นเอาคันบ่กินเหล้าก็แก้เบียร์ก็ได้ตัว
อ่า บ่ได้คือกัน
อ้าวบ่ได้บ่
บ่ว่าสิ เหล้าก็บ่ได้เบียร์ก็บ่ได้
สปาย
บ่ได้ขอให้มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ก็คือบ่ได้ว่าซั่นเถาะ
พญานาคก็บ่ได้เด้
พญานาคก็บ่ได้
ฟังไว้เด้อพญานาคบ่ได้เด้
พญานาคก็บ่ได้
เออเอาเอาก็ถือว่าหลายๆวงก็ปฏิบัติตามกฎจังซี่อยู่เพราะว่า
อ่า ถ้าเฮ็ดได้ก็ดีแม่นบ่ล่ะ
เออมันเคยมีนะ
อ่า
มันเคยมีหมอลำว่าสิขึ้นมาลำแม่นบ่
คือว่า เออ
สิแม่นนั่นเหล้าอ้อหรือเหล้าหยังก็บ่ฮู้แล้วใส่มาเต็มเบสเลย
เออ หนักไปจักหน่อย
ว้ายเว้าเสียงหลงเลยเว้ย
โอ้ยลิ้นพันกันฟัง
ดีนะบ่ตกกันว่าสิไปเอามาไล่มาเอาตีบน้ำเอียนที่แฟนคลับเพิ่นเด้หัวลงไปนั่นน่ะว่าสิให้เขาขว้างตีลังกาลงล่างก็มี
อืม อืม เออจั่งซั้นแหล้วเพิ่นว่า
อันตรายเด้
เหล้าเข้าปากความยากบ่มีตอนกินก็ว่าเจ้าของบ่เมาเจ้าของบ่เมาแม่นบ่
บ่
อ่ากินไปกินมาก็เมาปานใดก็ว่าบ่เมาบ่รู้สึกตัว
อืม
บัดทีนี้ผู้ไปเบิ่งเป็นจั่งใดไปเบิ่งคนเมาผู้ใดอยากเบิ่งบัดทีนี้มันก็เบิ่งบ่ม่วนบ่เจี๊ยบบ่จ้ามันก็บ่เป็นตาเบิ่งเว้าก็จักว่าเว้าอิหยังจั่งซี้แหมอ้าว
บ่เป็นตาเบิ่งบ่เดี๋ยวนี้ เอามันเป็นเอง
ฮะ
มันเป็นเองเนาะ
มันเป็นเองนั่นล่ะมันขาดสติเห็นล่ะเด้บางบางบางเทื่อเนาะคือจั่งไปเบิ่งจั่งซี้หมอลำเมาจั่งซี้แล่นไล่จับกันอยู่หน้าเวทีก็มีเมาแล้วก็โตนหาดลงไปหา
อืม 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 อืม
เอฟ ซี แฟนคลับหน้าเวทีก็มีคือกันเนาะพี่น้องเนาะ
จังซั่นก็มีที่ได้
เป็นการป้องกันไว้ก่อนถือว่าหลายๆวงเพิ่นก็ยึดเป็นแนวปฏิบัติคือกันนั่นล่ะ
อืม อืม
เห็นผู้บริหารวงแต่ละวงเพิ่นก็บอกคือกันสำหรับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
อ้าว
อ่
ปฏิบัติตามกฎหมดปัญหา
แมนค่ะ
เออ เมาไม่หลับ
เมาไหมครับ
เพิ่นว่า ไม่ขับ
อืม
เออบ่เฉพาะอันหมอลำดอก เอฟ ซี แฟนคลับก็คือกัน
ค่ะ
เอ่อไปเบิ่งหมอลำหมอลำกับบางครั้งก็ม่วนอยู่ดอกแต่ว่าตอนสิเดินทางกลับจังซี่แหม
อืม ค่ะ
อ่าหลายๆคนก็เต็มเพียบเลยเนาะไปพ้อหมู่พ้อพวกกันเนาะไปกับหมู่กับพวกเต็มเพียบเลยบางคนก็เมียบ่ฮอดบ้านก็มีเออรถลงข้างทงข้างทางบางคนก็ถืกด่านก็จับเป้าแอลกอฮอล์
อืม แม่นค่ะ อืม
เออยากลูกยากเมียไปประกันอีก
เสียหลายอีก
โอ้ย
อ้าว ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผู้บริหารที่ตอนนี้เว้าฮอดเว้าถึงกันหลายเป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรงว่าซั่นเถาะซึ่งสำหรับหมอลำเสียงอีสานฤดูกาลนี้พี่น้องน่าจับตาเลยพี่คำผาน
อืม แม่น อืม อืม
อ่า เปิดฤดูกาลวันที่ ห้า ถึงวันที่ หก ตุลาคมนี้พี่น้อง ในลำเรื่องต่อกลอนบ่วงมายาเพิ่นว่า
อืม
อ้าวสิเป็นจังใดสำหรับศิลปิน เพราะว่าศิลปินรุ่นเก่าๆหลายคนมีการกลับมาขึ้นกับหมอลำเสียงอีสานกันหลายท่านนำกันแม่นบ่
อืม แม่นอืมอืมอืมแม่นแม่น
อ้าว
บางคนก็ลูกหลาน
ค่ะ
ใหญ่แล้วแต่ว่าเป็นหมอลำเห็นว่าลูก
อืม
ลูกไม่ใช่จังสิ
ค่ะ
น้องไดมอนด์ลูก
ล่า
ลูกลูกของอันลูกแพร่ไหมลูกลูกแพร่ไหม
ค่ะ ไหมไทย ไหมไทย
ลูกแพร่ลูกแพร่กับมาลูกของลูกแพร่
อ๋อ
ลูกของลูกแพร่ลูกของไหมไทยตอนนี้มาอยู่กับวงเสียงอีสานน้ำคุณยานกน้อย
เออ เว้าให้มันจั่งซี้ซะพ่อใหญ่ผานข้อยท่าฟังยาก <laughs>
แมน อืม ถือว่าปีนี้น่าจับตา
อืม
อืมเนอสำหรับวงเสียงอีสานถือว่ามีการปรับเปลี่ยนปรับปรุง
ค่ะ อืม
ทุกระบบ
ทุกระบบ
แมนถือ
เรียกว่างานดี เงินก็ดีด้วยว่าซั่นเถาะสำหรับหมอลำเสียงอีสาน
หมอลำป่วยเอาใส่บัตรอันอันนี้เด้
บัตรอ่า
ประกันสังคมเนาะ
ประกันสังคม
เพิ่นเป็นรูปแบบบริษัทเออต่อไปก็อาจสิเป็นลักษณะแบบนี้ถือว่าอาจารย์เอจักรพันธ์นี่มาปฏิวัติวงการหมอลำเฮ็ดเป็นผู้แรกๆเลยล่ะไป
อืม ค่ะ แม่นค่ะ
หมอลำมีสวัสดิการ
อืม
มีเอ่อเบี้ยขยันจังซี่แหมเออมีอันบัตรสวัสดิการมีบัตรอิหยังเขาเอิ้นประกันสังคม
ประกันสังคม
เออยามเจ็บเป็นเอ็นอุ่นก็บ่ต้องจกเงินเออไปรักษาเลยเออประกันสังคมจ่ายให้จังซี่แหม
อ้าว อืม
สุดยอดสุดยอดเด้
แต่ว่าอีก อ่า นี่เห็นก่อนหน้านี้เนาะ
อืม
หนึ่งวันที่แล้วนี่อาจารย์เอจักรพัฒน์เพิ่นก็หาอยู่เด้พะยผาน
หืม
บ่รู้ว่าเพิ่นได้หรือยัง สำหรับ Creative Content พี่น้อง สำหรับผู้ใดสนใจเนาะ
อืม
เรียกว่าค่าตอบแทนนี่โอ้พะยคำผาน เป็นเลขหกหลักเลยทีเดียว
อืม ป้าครับ
ต่อเดือนได้พี่น้อง ต่อเดือน
เออ
อ่ะ เป็นจังไดคุณสมบัติเพิ่นว่า รับสมัคร Creative Content ค่าตอบแทน หนึ่งแสน อัพต่อเดือนพี่น้อง คุณสมบัติหน้าที่รับผิดชอบ อ่า ทุกเพศ ก็คือบ่เลือกเพศนั่นล่ะ
ครับ
วุฒิปริญญาตรีขึ้นไป
อืม
มีประสบการณ์การเฮ็ดงาน มีความสามารถสร้างสรรค์ผลงานที่น่าสนใจ
อืม
คิดนอกกรอบ เพิ่นว่า อ่า ทำงานไวทันกระแส ควบคุมการถ่ายทำควบคุมการตัดต่อเพื่อให้ผลงานมีประสิทธิภาพวางแผนคอน
อืม
content plan เพิ่นว่า
อืม
สามารถเดินทางในและต่างประเทศได้ทำงานจันทร์ถึงศุกร์เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาเป็นจังได
อ่า
หนึ่งอาทิตย์หยุดสองวันอืมทำงานเก้านาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกาเป็นพนักงานเป็นเจ้าหน้าที่
อันนี้พนักงานมันบ่เนี่ย
Creative Content
มันมันเฮ็ดได้หยังล่ะเจ้าหน้าที่คออีทีเพศแทนเนี่ย
อ้าว เฮ็ดคลิปสั้นคลิปยาวอีหยังจังสี่แหม
เฮ็ดคลิป
เอ่อเฮ็ดคลิปเฮ็ด YouTube จังสี่แหม
อื
อ่ารูปแบบก็สิเป็นรูปแบบของแอปฟ้าแอปแดงแอปดำจังสี่แหม
ม อืมป๊อตัวเดียวแล้วเท่าไหร่ก็ได้
หนึ่งแสน
ไปแล้วว่ะ
อย่าไปเพิ่มภาระให้เพิ่นตัวเอาจังสัน
บ่อยู่นี่เขาว่ามันว่าใครสิก้าวหน้าวะ
ฮะ เอาแนวใดเจ้าได้เป็นผู้บริหารเจ้าสิบ่ก้าวหน้าจังใด
บริหารกับบริหารซื่อๆแล้ว
หืม
เงินก็ได้ขอคือเขาเนาะ
มันได้ข้อคือก่อน
อืม
อ่ะจังสันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับฤดูกาลนี้ก็ส่งกำลังใจให้ทางด้านของหมอลำเสียงอีสานอาจารย์เอจักรพัฒน์และกับคุณแม่นกน้อยอุไรพรร่วมกับศิลปินอีกหลายๆท่านพี่น้องเป็นอีกหนึ่งวงที่น่าจับตาคือกันสำหรับหมอลำเสียงอีสาน
อืม อืม อืม
จังสันเนาะพยคำผานเนาะ
ครับครับ
เอาพยคำผานไปเก็บก่อนพี่น้องพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
อืม ครับกูสิออกแล้วล่ะ
ออกยัง
ออกแล้ว
ออกแล้วโอ้ยสาธุ
แม่น อืมเอาเงินมา
นะ
เอาเงินมา
เอาแนวใด
เอากูสิไปออกเรา
ไปออกเรา
เพื่อนกูสิออกชั่วดินเนาะ
โอ้
เอามาออกเราได้ล่ะ
ย เราว่ามันออกหมายถึงเศร้ากิน